สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็คือกิจกรรม Home Based Learning ค่ะ
กิจกรรม Home Based Learning คือการที่ผู้ปกครองจะได้เข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรม เพื่อการเรียนรู้ของเด็ก เนื่องจากในสภาวะโรคระบาดในปัจจุบันทำให้เด็กๆไม่สามารถมาเรียนในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย จึงเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองยุคใหม่ ที่จะทำหน้าที่พ่อแม่และคุณครูไปพร้อมๆกัน โดยในกิจกรรม ผู้ปกครองจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็ก รวมทั้งยังได้ฝึกทักษะชีวิต ทักษะด้านเทคโนโลยี และได้เสริมสร้างประสบการณ์ ผ่านการได้ลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งหน่วยที่เราจะเรียนรู้แบบบูรณาการในสัปดาห์นี้ก็คือ หน่วยต้นไม้ค่ะสำหรับกิจกรรมที่หนึ่ง เรื่องการสำรวจต้นไม้ สำหรับในกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้ผู้ปกครองและเด็กร่วมกันสำรวจต้นไม้ จากนั้นให้วาดภาพและระบายสี เมื่อวาดภาพเสร็จ ให้ผู้ปกครองช่วยกันบันทึกการสนทนาลูกรัก โดยให้บันทึกคำพูดของเด็กว่าเด็กวาดรูปอะไรค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองค่ะ เรื่องต้นไม้ที่เด็กๆชอบ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กและผู้ปกครองสำรวจต้นไม้บริเวณรอบบ้าน จากนั้นให้วาดภาพและระบายสีค่ะ โดยให้ผู้ปกครองเขียนบันทึกการเล่าเรื่องเหตุผลที่เด็กๆชอบต้นไม้ชนิดนั้นๆด้วยนะคะ กิจกรรมที่สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตภาพอุปกรณ์ด้านล่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นให้เด็กๆช่วยกันระบายสี แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดภาพนะคะ ติดลงไปในช่องว่างด้านบนได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สี่ค่ะ กิจกรรมการประดิษฐ์กระถางต้นไม้ สำหรับใบกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆนะคะก็จะชวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน หรือวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ ในกิจกรรมนี้เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมที่ห้า ขั้นตอนในการปลูกต้นไม้ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเติมตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงในช่องว่าง เพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการปลูกต้นไม้ให้ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานครบทั้ง ห้า กิจกรรมแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆและผู้ปกครอง ร่วมกันปลูกต้นไม้มาคนละหนึ่งชนิดค่ะ สำหรับกิจกรรม Home Based Learning ในหน่วยต้นไม้ ก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองมากๆนะคะ